การปรากฏตัวขององุ์งอิงแพรทองทานชินวัตรที่จังหวัดอุดรธาน,นีและคำประกาศกล้าวซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภาวะของการประกาศลุกรบและสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทภาวะของการเป็นผู้นำครับของการเป็นผู้นำนี่คือแม่ทับตัวจริงในสนามการเลือกตั้ง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ทักษิณชินวัตรนั้นได้มอบหมายลงมานี่คือแม่ทัพหญิงตัวจริงค่อนข้างชัดครับประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมด้านวัตรกรรมของพรรคเพื่อไทยแพทองทานชินวัตรพูดประโยคหนึ่งเอาไว้แบบนี้ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดนะเราจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ระบอบเผด็จการต้องหมดไปอาจ เป็นเรื่องไกลตัวแต่ไม่ไกลเกินไปเราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เมื่อถึงเวลาของเราเราก็ต้องพร้อมเออชื่อว่าลักษณะประโยคหรือว่าคำพูดแบบนี้เป็นเนื้อหาที่ผู้นำาอนนั้นที่จะพูดผู้นำาอนนั้นที่จะพูดนะผมทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะมันเป็นมันเป็นคำพูดของของคนที่คือต่อให้เขาเป็นลูกคุณทักษิณแต่เราก็เห็นว่าลูกคุณทักษิณก็มีหลายคน ซึ่งภาวะบทบาทของแต่ละคนลักษณะอุปนิสัยความพร้อมมันก็จะไม่เหมือนกันแต่อุงอิงรู้สึกว่าจะชัดเจนโดยเฉพาะภาวะผู้นำในการเลือกตั้งในทางการเมืองเราจะต้องเป็นพัฐบาลให้ได้นี่คือคนเป็นหัวหน้าพูดระบบะเผด็จการต้องหมดไปอาจเป็นเรื่องไกลตัวแต่ไม่ไกลเกินไปเราต้องเตรียมความพร้อมอาไว้เมื่อถึงเวลาของเราเราก็ต้องพร้อมเห็นไม ส่วนในงานเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่พักเพื่อไทยเขาจัดกิจกรรมบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมโดยมีแกนนำเข้าร่วมอย่างคึกคักนะครับที่จังหวัดอุดรนธานีคุณอุ้งอิงพูดเอาไว้แบบนี้เ,เดี๋ยวผมเอาเอารายละเอียดเยอะหน่อยไม่ดูขอบคุณหนุหน้าพักที่วางใจให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ตลอด23ปีบนเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเรามีประสบการณ์มากกว่าพรรคอื่นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทําให้ตนรู้ถึงว่าเวลาแล้วที่พรรคเพื่อไทยต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องทําให้พรรคเพื่อไทยเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นจึงเป็นที่มาของครอบครัวเพื่อไทยสมัยไทยรักไทยมีสมาชิกพรรคถึง14ล้านลายชื่อเมื่อถูกยุบชื่อเหล่านั้นได้หายไป เมื่อมีการตั้งเงื่อนไขเรื่องค่าใช้จ่ายการเป็นสมาชิพกพรรคการเมืองทําให้พรรคการเมืองส่วนร่วมกับประชาชนนั้นห่างไปแต่ไม่เป็นอะไรวันนี้พรรคเพื่อไทยทํากิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมเราอยากให้ประชาชนสมัครเข้ามาเยอะเพื่อบรรลุปเป้าหมายแลนสไลด์มาร่วมเป็นครอบครัวเพื่อไทยด้วยกันวันนี้เราต้องการสู้ศึกเลือกตั้งเมื่อถึงเวลา14ล้านเสียงมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับพรรคเพื่อไทย เราจะอยู่ครอบครัวจะสู้ร่วมกันอย่างเข้มแข็งเห็นไหมฮนี่คือประโยคคำพูดที่บางสื่อหรือว่าสื่อมวลชนก็บอกว่านี่คือนายหญิงเลยนะครับนะนายหญิงเพื่อไทยแพทองทานนำทีมล้มเผด็จการเป็นแกนนำรัฐบาลเพื่อไทยชูแพทองทานเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เขาบอกหัวหน้าครอบครัวคืออะไรครับมันยิ่งกว่าหัวหน้าพักคุณผู้มชมเข้าใจปะ่ะคือการใช้ศัพท์การใช้คําเนี่ยเวลาเราเราฟังให้ใช้ความรู้สึกจับว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรหัวหน้าพักก็คือหัวหน้าพักการเมืองนะครับหรือบางพักก็เรียกว่าเจ้าของพักก็มีก็เป็นเจ้าของพักแต่ลักษณะของการใช้คําว่าครอบหัวหน้าครอบครัวเนี่ย มันคือท pues ุกอย่างมันคือทั้งความรักความอบอุ่นความผูกพันความเป็นหัวหน้าหัวหน้าครอบครัวเป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งคนที่รักเป็นทั้งเป็นเป็นทุกอย่างการใช้คาว่าถ้าเป็นหัวหน้าองค์กรมันก็ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทมันก็เป็นแค่เจ้าของบริษัทในหน้าที่การงานถ้าเป็นหัวหน้าพักก็คือเอาเป็นหัวหน้าเฉพาะพักการเมืองแต่ถ้าใช้คาว่าหัวหน้าครอบครัวคือเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดนี้หรือว่าการกำหนดกลยุทธ์แบบนี้ถือว่าปลุกพลังครับให้เกิดความฮึกเหมิมว่าจะต้องล้มระบอบประเด็จการให้ได้แล้วก็ชัดเจนว่าต้องการแลนสไลด์ฮึกปลุกให้ฮึกเหมิมว่าเป็นครอบครัวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันล้มประเด็จการต้องแลนสไลด์นี่เป็นการประกาศค่อนข้างชัดเจนนะ หลายคนบอกว่านี่คือนายหญิงตัวจริงเลยนะสับที่ใช้สับที่ใช้ชมันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็การบอกว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็ยิ่งชัดก็ไปอีกนะครับโอ้โหวันนี้เพื่อไทยก็คึกคักนะฮะมาในธีมสีขาวสีแดงคึกคักเป็นอย่างมากหลังจากนี้ก็ต้องจับตาดูนต่อไปนะครับสถานการณ์ทางการเมืองว่ากันว่าก็ใกล้แล้วล่ะสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปและดูแนวโน้มและพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร,ร์พลเอกอนุพงศ์ก็ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจต่อ ก็ต้องพยายามต่อสู้ทุกวิธีทางเหมือนกันเพื่อคว้าใจของประชาชนมาให้ได้เราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะวันใดสมาชิกวุฒิสภาควรจะหลบไปในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อการเลือกตั้งในครั้งนี้มันเป็นฉันทามติของประชาชนอย่างแท้จริงครับถ้าอยาสนับสนุนยุคนทีมข่าวยุคน,นะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคนครับชุดละร้อยห้าสิบบาทสนใจก็พิมพ์คขว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ชุดละร้อยห้าสิบนะแหนมยุคนสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะนะครับพิมพ์งานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับ ของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะนะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับชุดร้อาสิบาทนะวันหนึ่งทําไม่เกิน80ชุดวันหนึ่งทําประมาณ6 0สิถึงแปหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทํา1ชุดมี10ชิ้นทําใหม่ๆสดๆนะครับไม่แค่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นวิกขี้หนูเห็นไหม ขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทําข่าวนะนะครับเพราะว่าต้องมีทีมข่าวไงนะนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทํารูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนะอะไรก็ไม่รู้เยอะแย,ยะไปหมด่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 ,สนใจเข้ามาได้เลยแต่ว่า ถ้าพิมนสนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความอินบ็อกซ์ก็ได้กล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มัลยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขาย,อ,ยาอื่นไม่เป็นเลยนะผมเนี่ยชัดเจนนะครับผมขาย,อ,ยาอื่นไม่เป็นอนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคนไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคนไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆของอะไรก็ทําไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเราเรา,เราไม่ได้ทำงเงินผมไม่ได้ทําเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีไรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไงนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผมผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นก็หน่อยคือผมอันไหนผมผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำโรงสำองสงางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรืออะไรอย่างอื่น,น่ะผมยากนะผมไม่เอาอะนะผมผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่ง เป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนมว่าไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรือยังไงครับเนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทําร้ายใครอะนะครับไม่ได้ว่าไปขายอะไรให้ไปขายอะไรนะขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้ผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะยากผมกระดาษปากเวลาผม ไปขายของอะไรที่มันมันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อยนะกระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอาเอาอานี้แหละขายเนื้อม่หละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชมไส้อัว่วไส้อั่วหมูไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโลทําสดใหม่ทุกวันนะผมมาเก็บปิดไ่เก็บตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้างนะไส้อัว่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วสมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทานี่อร่อยไส้อัว่วนะพอ,อเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาใส้อัวมาขายเดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้วันหนึ่งนะทาไม่เกินสี่สิบชุดนะเพราะว่าทําเยอะมันเหนื่อยอแม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขายุเยอะแล้วนะครับเ,เดี๋ยวเขาทําเยอะเดี๋ยวเปลมไปแรงมาเนี่ยนะนะมันจะลําบากอีกนะแล้วทําเยอะเนี่ยทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อยของอะไรก็ตามแต่ทําเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทําแบบอเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมาคาเซะโอมาคาเซะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมาคาเซะโอมาซาเกะเนี่ยนะเขาก็จะทําเห็นไหมเขาก็จะทําเป็นชิ้น,นๆเห็นไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนดาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ดเพราะมันไม่เผ็ดสําหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ํเปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินแล้วอร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางนี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยนะเพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อนนี่ขนาดไส่อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะนะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะถ้ากินตอนที่เขาทําเสร็จเนี่ยโหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโมแบบนั้นเลยอ่ะแต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์เขาว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ยผมย้ำกับคนทำเลยนะยำ้ยำยำ้ยำยำ้ยำย้ำย้ำย้ำห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำเงินวันแรกห้ามเด็ดขาดมีอะไรครับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผมอยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต,ขตมม่ของต้องเหมือนเดิมของต้องเหมือนเดิม นะครับมันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากิน,เ,นเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทํางานมาเย็นสกงุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ยไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะไส้หัวเนี่ยสองร้อยยี่สิบผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งจะทไม่เกินสี่สิบนะครับถ้าวันไหน ไอ้ยอดออเดอร์สั่เกิน40ผมก็ไม่ไม่รับละผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่าก็เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่านะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลยนะสองอย่สนะขอยาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วนี่ชอบมากเลยนะจะให้มีโมได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมคทําไม่ได้หรอกยาเลยนะเดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าอ่ะนะเสียชื่อเปล่าอ่ะยาเลยนะยาเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอะ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอะ่ะโกงหกคนดูอะ่ะนะไม่เอาอะไม่เอายังไงก็ไม่เอานะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอาพูดเรื่องจริงนะครับอืมเอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทํางานนู่นนี่นั่นแต่มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามันก็เลยมาขายแหนมดีกว่ามีแหนมนะนี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อัว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรกะัะด้วยฉาบของขาดนะน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะสั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็นอินบ็อกซ์ต่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆมวันเนี้ยนะร้อยกว่าชุดร้อยกว่าชุดก็ขอพระคุณมากนะครับไม่โลภอะ่ะมีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันพันชุดอะ่ะไม่ทำอ่ะนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นมไม่ได้เก่งขนาดนั้นทำตามเท่าที่ทำได้นี่แหละ นะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนนะครับอโอเคนะเจอกันเรื่องแกงคอซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะแล้วอะไรเวลาพูดถึงนโยบาย,ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็ามาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุนสวัสดีครับ